สวัสดีคุณผู้ชมครับ บรรยากาศช่วงนี้ฝนตกนะพบกับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้มีความพิเศษอย่างไรนั้น วันนี้ผมอยู่กับ Fortuner รุ่นใหม่เกียร์ธรรมดา Fortuner 2.4G เกียร์ธรรมดาปี 2017 ค้นหากันจนเจอสำหรับแฟนคลับที่ตามหาเกียร์ธรรมดามานานนะครับสนนราคาคันนี้เพียง 859,000 บาท 859,000 บาทนะครับ 859,000 บาท ฟังไม่ผิดนี่คือ Fortuner รุ่นใหม่เกียร์ธรรมดา 2.4G นะครับมาดูว่าจุดขายคันนี้มีดีที่อะไร มีดีตรงไหนบ้างนะครับ สำหรับ Fortuner เกียร์ธรรมดาตัวนี้ถือว่าเป็น Limited Edition ไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาไม่ผลิตแล้วนะครับ ไม่ผลิตแล้วนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมด ฉะนั้นแล้วใครหา Fortuner รุ่นใหม่เกียร์ธรรมดาโฉมนี้อยู่ ต้องรีบตัดสินใจ ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับ ช้าไม่ทันแน่นอน ก็รูปทรงของเขาก็สวยแล้วครับว่าเป็นบล็อกเป็นต่อให้เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มันก็เป็นรูปทรงเดียวกันนี่แหละนะครับ เหมือนกันไฟหน้าก็เหมือนกันนะครับ โอเค มาดูจุดขายเลยดีกว่านะครับ นอกจากราคาที่เร้าใจแล้วนะครับ 859,000 บาท คันนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าจุดขายเนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเลขไมล์แต่ผมจะพาดูห้องเครื่องก่อนเพราะห้องเครื่องอยู่ใกล้ผมที่สุดขี้เกียจเดินกลับไปกลับมา โอเคคุณผู้ชม ห้องเครื่องนะครับ คือรถนี่สวยมาก ผมต้องบอกว่าคันนี้ไมล์ประมาณ10,000 กว่ากิโลนี่แหละ ฉะนั้นห้องเครื่องภายนอกภายในนี่ ไม่ให้มีตำหนิเลย ไม่ให้มีตำหนิแม้แต่จุดเดียวนะครับ เดิมๆสนิทสนิทเลยนะครับคันนี้เป็นปี 2017 นะครับ ปี 2017 นี่มาดูที่เพจได้เลยนะ เพจปี 17ไม่เห็นไหมสายไฟบางนิดนึง ปี 2017 เครื่องยนต์ 2GD 2,393 cc 150 แรงม้า ก็เป็นบล็อกเดียวกันกับตัวเกียร์ออโต้นะครับเพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่เป็นเกียร์ manual กับเกียร์ธรรมดาแค่นั้นเอง เป็นไงคุณผู้ชม ห้องเครื่องนะครับ สวยงาม ไม่หรอกจริงๆรถเราเอามารีวิวมันก็ต้องสวยเดิมอยู่แล้วแหละมันถึงจะขายได้เพราะว่าราคามันสูงนะรถพวกนี้นะครับ8-9 แสนนะ สำหรับภายในของคันนี้ ไปดูที่เลขไมล์ก่อนจุดขายของคันนี้นะครับ10,000 กิโลคุณผู้ชม 17,536 กิโล รถปี 2017 3 ปีวิ่งอยู่ 17,000นะครับปี 17 3 ปีวิ่งอยู่ 17,000นี่คือจุดขายหลักเลยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบไม่ชื่นชมในเกียร์ออโต้แต่ชอบขับมันๆแบบ manual แบบแมนๆลุยๆหน่อยนะครับวันนี้ทีมงานสอศักดาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วภายในเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแบบกระชับหลังนะครับ kick down กันสนั่นหวั่นไหวขับกันมันแน่นอนนะครับเช่นเดิมนะครับ Eco Mode Power Mode ยังมีเหมือนเดิมสำหรับคนที่ ชอบแบบขับแบบสไตล์ลุยหน่อยนะครับ ภายในนี่บอกว่าไม่มีที่ติ พลาสติกหุ้มจากโรงงานไม่เคยแกะไม่เคยทำอะไรนั่นเลยรถไร้ตำหนินะครับรถไร้ตำหนิเลย นอกในเดิมหมดนะครับ สภาพยางก็ยางมากับรถนะคุณผู้ชมวิ่งหมื่นกิโลสภาพยางก็ประมาณ 90% ได้นะครับ ใช้อีกยาวๆสบายๆเลย แล้วก็ดูเจ้าของเดิมเขานะครับก็ ช่วยให้การทำความสะอาดดูแลง่ายขึ้นก็คือพรมใยบวบนะครับพรมใยบวบพรมดักฝุ่นอย่างดีเลยเพราะส่วนใหญ่ Fortuner รุ่นใหม่ที่ผมเอามารีวิวก็จะประมาณนี้แหละนะครับคือส่วนใหญ่ไม่เป็นพรมเข้ารูปก็เป็นพรมกระดุมไม่เป็นพรมกระดุมก็เป็นพรมใยบวบนะครับเพื่อให้การทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายแต่คันนี้บอกว่ารถป้ายแดงยังไงก็อย่างนั้นแหละนะครับ แบบไม่มีรถไม่มีตำหนิรถวิ่งหมื่นกิโลตามที่คุณผู้ชมเห็น 859,000 บาท 859,000 บาทและทุกอย่างไม่ต้องถามเป็น manual หมดนะครับเป็น manual ประตูไม่ใช่ประตูไฟฟ้าแน่นอน 2.4G ปี 17 อันนี้คือภายในถ่ายจากด้านหลัง เบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์ราว3ตอน เบาะตัวภายในฝ้าหลังคาไม่มีจุดให้ติไม่มีริ้วรอย หน้าหลังเดิมสนิทใครมองหารุ่นนี้อยู่ต้องเน้นย้ำอีกทีนึงว่า ผมเพิ่งได้มาและก็มีคันเดียวในสต็อกเลยมีคันเดียวในสต็อกแฟนคลับที่ มองหาอยู่อย่าพลาดชมนะครับ อย่าพลาดชมแล้วก็ใครมีญาติพี่น้องหารุ่นนี้อยู่ก็ รีบโทรบอกกันได้เลย 859,000 บาทคือสนนค่าตัวของเจ้าคันนี้ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับหรือสีเทานะครับเป็นสีบรอนซ์เงินหรือสีเทาฉะนั้น 859,000 บาทกับ Fortuner รุ่นใหม่ 2.4G เกียร์ธรรมดาปี 2017 รถวิ่งอยู่หมื่นกิโล ไม่มีตำหนิไร้ที่ติอยากเป็นเจ้าของโทรหาส.ศักดาสายตรงได้เลยฝากไลค์ฝากแชร์ คอมเมนต์ Subscribe ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ส.ศักดาสวัสดีครับ